วรพันธ์ของหมายเลข5อาหารตามสั่งของหมายเลข5นะครับโอ้พี่เสื้อส้มอย่างนี้หมายเลข5แน่นอนขอบพระคุณมากพี่วันตรุษจีนพี่ยังใส่สีส้มอีกเหรอพี่โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากร้านโกอูนะจ๊ะใครมานาสารมากินร้านโกอูกันได้นะดูน่ากินอากาศ เต็มเลยขออนุญาตหมายเลข5นะจ๊ะหมายเลข5ตื่นแต่เช้าฟังเสียงนกตื่นแต่เช้าไปกาพรรคประชาชนหมอมุตสังพี่แก ตั้งใจจริงนะครับพี่แกตั้งใจจริงพี่แกทำงานเป็นทีมพี่แก มีความโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับไม่แขวะใคร หาเสียงแบบสร้างสรรค์ไม่ว่าร้ายใครผมดูแกดีเบตมาหลายรอบแล้วคนสุราษฎร์ต้องการคนแบบหมอมุตสังเนี่ยแหละครับเป็นคำตอบสุดท้ายหมอมุตสังเป็นคำตอบสุดท้ายของพ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์เบอร์5จะมาแน่เบอร์5จะมาแน่ถ้าชาวอุดมสุขทุกซอยไปเลือกตั้งกันเยอะๆวัยรุ่นอย่าลืมนะไปเลือกตั้งกันนะพี่หมายเลข5นะน้องไม่ใช่พี่หมายเลข5หมายเลข5นะจ๊ะหมายเลข5หมายเลข5จัดหนักเลยโอ้โรงเรียนดูไลฟ์กันอยู่ครับ โรงเรียนสวยงามมากเลยนะครับมีหอประชุมนินปัดและข้างหลังเป็นภูเขาอากาศสะอาดเห็นชัดเจน
ไม่เขา นั่นเด็กเด็กเด็ก
สุราษฎร์น่าอยู่มากเลยเอาว่าไงลูกเสือ อย่าลืมบอกให้คุณพ่อคุณแม่ไปเลือกตั้งนะหมายเลข5เพื่ออนาคตของลูกเสือนะจ๊ะขอบคุณมากเลยลูกพี่ฝั่งซ้ายขายน้ำอย่าลืมนะครับจะให้สะอาดปลอดภัยโปร่งใสเปิดเผยราคายุติธรรมแบบร้านพี่ต้องหมอมุตสังครับต้องหมอมุตสังต้องหมอมุตสังมาดู สวัสดีครับสวัสดีคุณครูด้วยอย่าลืมนะโรงเรียนบ้านนาสารไปเลือกหมายเลข5กันทั้งโรงเรียนเลยเพื่ออนาคตการศึกษาที่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเพื่ออนาคตลูกหลานจบจากโรงเรียนบ้านนาสารไปแล้วมีงานทำอยู่ที่สุราษฎร์ธานีให้อบจสมัยใหม่อบจทันสมัยหมอมุตสังหมอมุตสังแกงแกไม่ได้นะเพราะเป็นสัตว์อะไรนะ
สัตว์
เป็นสัตว์สงวนอย่ามาแกงแกนะ
ตามพรบนะ
ผมบอกเลยอย่ามาแกงพี่อย่ามาแกงพี่ชายผมนะเพราะแกแกงไม่ได้แกเป็นสัตว์สงวน โอเคหมายเลข5นะจ๊ะ
ที่เข้าไปถ่าย
อาคารวรพันธ์ของหมายเลข5อาหารตามสั่งของหมายเลข5นะครับโอ้พี่เสื้อส้มอย่างนี้หมายเลข5แน่นอนขอบพระคุณมากพี่วันตรุษจีนพี่ใส่สีส้มเหรอพี่โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากร้านโกอูนะจ๊ะใครมานะสารกินร้านโกอูกันได้นะดูน่ากินอากาศสะอาดสะอาดน่าดูน่ากินมากเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพี่ชาลิ้มเจริญรัตน์นะครับลูกหลานคนจีนพ้นทะเลครับวันนี้ขออนุญาตลงมาเฉลิมฉลองวันตรุษจีนที่
ใน
สุราษฎร์ธานีแบบนี้นะครับอย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้องชาวนาสารครับเรามีนัดกันนะที่คูหา นะครับคูหาวันเสาร์นี้เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นว่าไงช่างศิลป์อย่าลืมนะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หน่อยว่าหมายเลข5หมายเลข5มาแน่ถ้าพี่น้องชาวนาสารไม่ใช่สิทธิ์กันแบบถล่มทลายนะครับเรามีนัดกันที่จะเข้าคูหากันที่
โอเค
วันเสาร์แบบนี้นะครับช่วยหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาสารครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับไม่กี่วันแล้วครับผม2-3 วันที่จะถึงวันเสาร์นี้แล้ว ขวาพ่อแม่พี่น้องไปจ่ายทิศกันให้ถล่มทลายฟ้าพี่หมอหมุดสร้างนายกของเราเบอร์5มีความชัดเจนไม่ต้องมุนเศร้าครับชัดเจนแน่นอนสวัสดีวันจุดจีนครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาซานครับผมพี่หมอหมุดสร้างเบอร์ไรเบอร์5ครับฟ้าพี่หมอหมุดสร้างเบอร์5คุณภาพชีวิตต้องดีวันนี้ครับสุราษฎร์ธานี วันนี้มาครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือว่าเซลิมของเราอยู่ที่เซลิมนี่แหละครับคนบ้านเรานี่แหละคนไทยล่ำนี่แหละครับผมฝากพี่น้องบ้านนาซานด้วยนะครับวันเสาร์นี้แล้ววันเสาร์นี้แล้วออกไปจ่ายสิทธิ์อย่าลืมสิทธิ์ของประชาชนอย่าลืมสิทธิ์ของตัวเองออกไปจ่ายสิทธิ์กันให้มากๆเลือกพี่หมอหมุดสั่งเบอร์5ชาวบ้านนาซานจะได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนคุณภาพชีวิตเปลี่ยนเสียงของเราให้มีความ ประโยชน์มีซึ่งเสียงของเราให้เป็นเสียงของแห่งเสรีภาพเสียงของประชาชนจริงๆครับให้พ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ครับถึงแค่จะถึงเวลาแล้ววันเสาร์นี้แล้ววันที่1 กุมภาพันธ์เลือกหมอหมุดสั่งเบอร์5 1 กุมภาพันธ์เลือกหมอหมุดสั่งเบอร์5หมอหมุดสั่งเบอร์5นะครับคุณภาพชีวิตต้องมาก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องฝากพี่หมอหมุดสั่งด้วยวันนี้คุณพิธา มาครับผมคุณพิธามาพบพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาซานตอนนี้ก็อยู่ที่ริมคลองบ้านนาซานนะครับผมตรงนี้จะเป็นช่วยมากๆคุณพิธาก็วันเป็นวันเที่ยววันนี้ก็อยาก พาคุณพิธามาเที่ยวที่บ้านนาซานครับแล้วก็ฝากพี่หมอหมุดสร้างวันที่1 กุมภาพันธ์วันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับฝากหมอหมุดสร้างเบอร์5ครับผม อย่าลืมหมอหมุดสร้างเบอร์5นะครับวันนี้คุณพิธามาเที่ยวที่บ้านนาซานวันนี้วันเที่ยวของคนจีนก็อยากซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีตรุษจีนนะครับพระคุณพิธาพระคุณหมอหมุดสร้างครับก็ให้เฮงฟ้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาซานเบอร์5มาแน่นอนครับเบอร์5จากจีนแน่นอนครับเบอร์5จากจีนไม่ต้องมุนเศร้าครับพ่อแม่พี่น้องครับคุณภาพชีวิตของเราคนนาซานเลือกได้ครับเลือกหมอหมุดสร้างเบอร์5ครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ครับคุณพิธามาถึงบ้านนาซานคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ครับผมมาเที่ยววันเที่ยวของคนจีนวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับพ่อแม่พี่น้องหมอหมุดสร้างทำแหนทำได้แหนตั้งใจแหนครับมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความยุติธรรมและมีความซื่อสัตย์ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาซานออกไปจ่ายสิทธิ์จ่ายเสียงเลยนะครับ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาสารนะครับ เสียงจากผมครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับลูกหลานคนจีนลูกหลานคนไหหลำขออนุญาต มาฉลองวันตรุษจีนมาเที่ยววันตรุษจีนในวันเที่ยวแบบนี้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ๋อสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีตรุษจีนครับพี่
วงน้ำชาวงน้ำชา
วันปีงูขอให้เป็นปีที่ลื่นไหลเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับเฮงๆครับเฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ให้การต้อนรับลูกหลานคนจีนเป็นอย่างดีครับ สวัสดีนะ สวัสดีครับพี่โชคดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ มานาสารก็จะหล่อขึ้นหน่อยพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาลื่นไหลลื่นไหลเหมือนปีงูเลย ขอบคุณจ้า สวัสดีครับเฮงๆทุกท่านนะ
เฮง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 
คลังเกษตรชุมพรสาขานาสารนะจ๊ะขออนุญาต เข้าพื้นที่ประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับเบอร์5เบอร์5มาแน่เบอร์5มาแน่ถ้าพี่น้องชาวนาสารไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆวันเสาร์นี้จะวันเสาร์นี้คูหาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นกาหมายเลข5เพื่อความชัวร์เพื่อความแน่นอนนะครับพี่น้องต้องไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆตอนนี้เรามีลุ้นเหลือเกินครับแต่ยังไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายแบบนี้ทุกคนต้องช่วยออกมาย้ำออกมาซ้ำขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากเลยขอหมายเลข5นะจ๊ะออกมาย้ำออกมาซ้ำกันแบบฉ่ำๆเลยนะพี่น้องชาวสุราษฎร์นะส่งหมอมุตสังคนชัดเจนคนตั้งใจจริงคนทำงานเป็นทีมคนโปร่งใส เข้าไปเป็นนายกอบจ ลองเปลี่ยนดูสักครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์นะครับเลือกตั้งครั้งนี้เอาให้เทือนทั้งสุราษฎร์เลยนะพี่น้องขอหมายเลข 5 ขอหมายเลขหน้าเอาให้เทือนเลย
โอ้ยทิ้ง
ช่วยกันปรับเปลี่ยนช่วยกันดูแลทำงานทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือกหมอมุตสังหมอมุตสังจะเป็นนายกอบจของคนสุราษฎร์ทุกคนทุกสีครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่มีว่าจะต้องช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ก่อนเพราะเรามาจากภาษีของประชาชนหมอมุตสังพร้อมแล้วที่จะเป็นนายกอบจของชาวสุราษฎร์ทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือกหมอหมอก็พร้อมที่จะเป็นนายกอบจคนต่อไปของท่านครับกับประสบการณ์อดีตข้าราชการสาธารณสุขมาตลอดชีวิตของเขาพร้อมแล้วที่จะดูแลสุขภาพดูแลคุณภาพชีวิตดูแลการศึกษาดูแลสิ่งแวดล้อมให้ท่านเขาพร้อมครับไม่มีสีเสื้อไม่มีพรรคไม่มีพวกอะไรทั้งนั้นแต่มีแต่ประชาชนเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาสารขอให้ทุกท่านช่วยกันเปิดใจช่วยกันเปิดใจขอบคุณมากครับพี่ครับช่วยกันเปิดใจและส่งหมอมุตสังไปเป็นนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีอ๋อขอบคุณมากจ้าขอบคุณ5664นะหมายเลข5วันเสาร์นี้วันเสาร์นี้หมายเลข5เบอร์5จะมาแน่ถ้าทุกท่านที่สี่แยกแห่งนี้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงส่งเขาให้ถึงฝั่งเลยครับอีกนิดเดียวนะครับพี่อีกนิดเดียวโอกาสชนะมีเยอะเหลือเกินแต่มันยังไม่ชัวร์ขออนุญาตลงมาย้ำลงมาซ้ำแล้วก็แม่พี่น้องทุกคนช่วยกันส่งให้หมอมุตสังให้ถึงฝั่งนะครับให้เขาถึงฝั่งอีกนิดเดียวมากถ้าแพ้นิดเดียวนี่จะเสียดายอย่างแรงเลยนี่เสียดายอย่างแรงเลยถ้าแพ้นิดเดียวเนี่ยนะอีกนิดเดียวขออนุญาตช่วยกันมาผลักให้มันพ้นเส้นให้เข้าไปเป็นนายกอบจของชาวสุราษฎร์ทุกคนเขามีความชัดเจนและมีความพร้อมแล้วที่จะเป็นนายกอบจของคนทุกคนทุกหมู่เหล่าทำได้เพื่อทุกคนนะครับเพราะเขามาจากประชาชนไม่ได้มาจากแค่พรรคใดพรรคหนึ่งครับแน่นอนว่าเขาพร้อมจะทำงานกับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการดูแลพ่อแม่พี่น้องเอาสวัสดีชาวเป็ดพะโล้กินนี่ไม่ได้ไหม
เวียดเวียด
เนี่ยเป็ดพะโล้เป็ดย่างไหว้เจ้าเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยเสียงต่อวันนี้เป็นวันเที่ยว
เราดูต้องดูต้อง
เที่ยวเยอะให้ทำงานเยอะเดี๋ยวงานหนักทั้งปีไม่รู้นะ ผมส่งให้คุณด้วย แล้วผมงานหนักคุณก็งานหนักนะ
พิจารณาด้วยนะพี่เมย์นะ
คุณลองพิจารณาดู ให้เขาห้ามเที่ยวคนจีนอ่ะเที่ยวให้เขาห้ามทำงาน
วันนี้ใช่วันนี้
เดี๋ยวหนักงานหนักทั้งปีนะผมไม่รู้งานเข้าคุณผมไม่รับผิดชอบเลยนะผมกลับอเมริกาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอย่าลืมนะหมายเลข5หมายเลข5หมายเลข5มาแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องโอกาสชนะมีเยอะเหลือเกินแต่ยังไม่ชัวร์ช่วยกันมาย้ำช่วยกันมาซ้ำช่วยกันประชาสัมพันธ์ถ่ายคลิปลง TikTok ลงโซเชียลแล้วก็ไปเล่นมุดสังมุดสังมุดสังผมร้องไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็หาว่าเลื่อนเลินเดี๋ยวกกตเขาเล่นผมก็ห้ามร้องเพลงก็ห้ามเต้นนะครับแต่ว่ามุดสังมุดสังมุดสังใน
เบอร์ห้า
TikTok ชาวสุราษฎร์ธานีอยากจะช่วยหมอมุดสังช่วยกันเข้าไปเล่นหน่อยครับ ช่วยกันไปเล่นแล้วเบอร์5เอาให้เต็ม TikTok เลยนะครับโค้งสุดท้ายต้องเอาให้ขาดนะที่กระแส TikTok เราอย่าให้แพ้หมายเลขอื่น TikTok เอาให้แบบเต็มๆเลยใครอยากจะช่วยอย่าเชียร์เงียบๆนะครับอย่าเชียร์เงียบๆอย่าเชียร์เงียบๆเชียร์กันผ่าน
ต้องนะ
TikTok ก็ได้ออกมาข้างนอกก็ได้ผ่านกลุ่มไลน์เด็กประถมมัธยมเรียนที่ชัยยาเรียนที่ไหนบอกเอาให้หมดเลยครับ เพราะโค้งสุดท้ายมีความสำคัญขอความกรุณาพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีในโค้งสุดท้ายแบบนี้หรือจะไม่ใช่คนสุราษฎร์ก็ได้นะครับสามารถที่จะช่วยได้เข้าไปเล่นหมอมุดสังใน TikTok เบอร์5นะครับแกอุตส่าห์มีความคิดสร้างสรรค์แกอุตส่าห์ทำงานเป็นทีมแล้วนะครับให้มันมีกระแสทั้งในโซเชียลแล้วก็โลกในนี้ช่วยกันเข้าไปเล่นให้แกถ้าใครอยากจะเชียร์อย่าเชียร์เงียบๆ2 วันสุดท้ายหัวคะแนนธรรมชาติสมาชิกพรรคทั้งภาคใต้นะครับช่วยกันใครมีเพื่อนคนสุราษฎร์ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนสุราษฎร์ช่วยกันกระตุ้นให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงสวัสดีชาวตลาดสดเทศบาลเมืองนาสารนะครับเมื่อปี 2550 กาหมายเลข5ครับกาหมายเลข5พี่สวัสดีครับสุราษฎร์ธานีนาสารนะอย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง คูหาเปิด8 โมงเช้าวันเสาร์นี้กาหมายเลข5หมายเลข5ให้กับหมอมุดสังจะโอกาสจะชนะมีเยอะแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ช่วยกันมาย้ำช่วยกันมาซ้ำเชียร์กันแบบออกหน้าออกตาเลยครับพี่น้องเชียร์กันแบบดังๆอย่าลืมไปเล่นที่สวัสดีครับค้าขายดีๆนะครับวันตรุษจีนโอ้นี่อะไรพี่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เดี๋ยวหิวหิวหิว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินอีกอะ
หิวหิวหิวพี่เมย์หิวแล้ว
ช่วยกันนะจ๊ะข้าวกล่องไม่อร่อยนี่มี
ไหนไหน ไหนอ้วน ไหนอ้วนไหนอ้วนเหนื่อยแล้ว
เรื่องนะ โอเคสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะครับ
เหนื่อยแล้วไหนอ้วนอะไร
จาก ประชาชนออกขอโทษนี่เขาทำอะไรกันอยู่
อบรมชุดปฏิบัติการครับ
อบรมชุดปฏิบัติการโอเคขอให้อบรมกันอย่างมีความสุขครับไม่ใช่เสียงรบกวนโอเคพี่อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะจ๊ะต่อหมายเลข5นะจ๊ะครูหาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
เป็นไงนะขอดูเข้าไปหน่อยซิรูปหมอผู้สั่งแกนจ้าไม่นั่นอ่ะ
ชัดชัด
อ๋อแกเป็นข้าราชการใช่ไหมจะไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นก็เสื้อสีส้มแกเป็นชุดข้าราชการ
สวัสดีครับ
โอเคพี่สวัสดีจ้าอย่าลืมนะศูนย์บริการเกษตรที่รุนราชอย่าลืมไปใช้เบอร์5กันนะเป็นคูหาด้วยช่วยกันทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับกับหมอมุดสังอดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขครับอยู่กับพี่น้องอสมอยู่กับพี่น้องข้าราชการหมอกับพี่น้องชาว พยาบาลที่นี่มาเป็นเวลานานนะครับต่อสู้กันช่วงโควิดกันอุตลุดไปเลย เป็นกำลังใจให้กับหมอมุสังนะครับไปที่โรงพยาบาลอะไรไม่เคยต้องหาเสียงเพราะมีพยาบาลมีอสมมีพนักงานมาโบกไม้โบกมือให้หมอมุสังตลอดเลยแสดงว่าแกทำงานเนี่ยอ้อว่าไงจ้าอย่าลืมนะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆ5664อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับหมายเลข5ครับหมายเลข5มาแน่ถ้าพี่น้องชาวนาสารไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับหมอมุสังมีสิทธิ์ชนะครับคราวนี้แกเก่งนะใช้เวลาเพียง2 เดือนทำได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมครับทำให้ผมพิธาอดีตหัวหน้าพรรคประทับใจแกเป็นการส่วนตัว ก๋วยจั๊บพี่นวลอย่าลืมนะจ๊ะขอบคุณมากครับหัวใจกลับคืนไปเลย
เบอร์5 ด้วยนะเบอร์5 ด้วยนะ
ท่านให้ใจมาผมให้ใจกลับครับแบบพี่น้องชาวใต้เลยครับขอบคุณมากนะจ๊ะ
เบอร์5 ด้วยนะ
คิดถึงอย่างแรงเลยนี่ขอบคุณมากเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานอย่าลืม เลข5กาหมายเลข5ให้หมอมุดสั่งนะครับที่นี่ ใบนายกเสียละชมพู
แดงเลือดหมู
แดงเลือดหมูใบสีแดงเลือดหมูกาหมายเลข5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 55นะครับอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวกาญจนดิษฐ์ที่เคารพรักครับ คูหาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ